สวัสดีครับผม CRT TH นะครับห่างหายกันไปนานเลยนะครับ กับการแจกรหัส ฟรีไฟ นะครับ วันนี้มาอีกหนึ่งรหัสนะครับ ไปดูที่ตัวละครก่อนเลยนะครับ ตัวละครก็มีตัวนักฟุตบอลอะไรเนี่ย ลูกูโอตาอาร็อกโจเซฟโมโคเคโรลีน วูคองปาโลฮาแม็กซิมกามิเกล มิชา นิจิตา เคนลี่ โอลิเวีย แอนดรู ฟอร์ด อดัม เอวา นะครับ อยู่ประมาณนี้นะ ดูที่การแต่งตัวผู้ชายนะครับ อันนี้ครบเซตนะครับ ชุดโจรสลัดสุดแรครับ ครบเซตครับ ท็อปเกมเมอร์นะครับ มีแต่ครบเซตนะครับ ส่วนมากนะอันนี้ ดูไปยาวๆครับ ครบเซตครับ นี่นะครับ ครบเซตครับ อืม อันนี้ผู้ติดตามครบสามร้อยนะครับ แจกทันทีครับ นะครับ ดูไปยาวๆครับ ดูครับ ดูนี่สิครับ ดูนี่สิครับ น้องๆ นี่ครบไหมวะ ครบครับ น้องๆดูไว้นะ นี่นะครับ ดูนะครับ ครบเซตนะครับ ผู้ติดตามครบสามร้อยนะครับ คอมเมนต์ใครอยากได้นะครับ ขอเหตุผลที่อยากได้ด้วยนะครับ ดูครับน้องๆ ดูเอานะครับ น้องๆ ไป ไปอย่างรวดเร็วครับ ไปอย่างรวดเร็ว ห่างหายกันมานานครับ หัวหมาก็มีนะครับ หัวหมาก็มี หน้ากากก็มีนะครับ หน้ากากขาวนะครับ นะครับ ห่างหายกันมานานนะครับ ต้องด่วนแล้ว ด่วนแล้ว เอาเร็วๆเลยครับ เร็วๆเลย ดูเอาคร่าวๆนะครับ นี่ครับ กูซีซั่นสอง ซีซั่นแรกก็มีนะครับ อันนี้ซีซั่นสี่นะครับ โคตรแรเลย เอาตรงๆ ดูไปเร็วๆนะครับ รีบนะเนี่ย ตอนนี้รีบมากครับ มี ต้องรีบไปดันแรงให้ลูกค้านะครับ มีประมาณนี้นะครับ นี่ชุดดำครับ ชุดดำโคตรแรนะ ตรงๆเลยโคตรแรมาดูที่กางเกง กางเกงก็มีนี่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 นะครับ ดูไปเรื่อยๆยาวๆครับ ยาวๆ แต่ต้องรีบๆอ่ะ ต้องรีบไปดันแรงให้ลูกค้านะครับ ดูดูไปเรื่อยๆยาวๆเลย ต้องรีบๆแล้ว นี่รองเท้านะ เนี่ย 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 เนี่ยรองเท้าแตะก็มีนะครับ มาที่พรมแรเลยนี่หว่า นี่นะครับ ซีซั่นสามครับ นี่พรมแรมอยู่ตรงนี้นะครับ ดู เราไปดูตัวผู้หญิงกันบ้างนะครับ ตัวผู้หญิงก็มีนี่ โจรสลัดนะครับ นี่นะ เยอะอยู่นะ สามร้อยผู้ติดตามนะครับ สามร้อยผู้ติดตามนะครับ แจกเลยนะครับ คอมเมนต์เหตุผลที่อยากได้นะครับ แจกจริงนะครับ ใครที่คือ ใครที่ว่าผมไม่แจกก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมแจกจริงๆครับ ไม่แอกด้วย ไม่แอกด้วยแหละ ไม่แอกด้วยแหละนะครับ ดูดูไปยาวๆครับ แจกจริง แจกจริง ดูเร็วๆเลยนะครับ ดูด่วนๆนะ นี่หัวหมาก็มี นี่นะครับชุด อือหือไม่อยากจะพูดเลย แน่นๆนะรหัสเนี่ยดูโคตรแน่นๆนะครับน้องๆรหัสเนี้ย คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นะครับ นี่อูแน่นๆเลยครับน้องๆดูดิ เพชรเรืออยู่ร้อยกว่าเพชรนะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับ นี่นะครับปั๊บปั๊บหินแปลงร่างหินนี่ไม่ไปเติมสุ่มไปสุ่มอีกนิดนึงก็ได้แล้วนะ อ่าเนี่ยดาวใครทันดาวบ้างนะครับ ไปดูที่ไปดูที่ไปดูที่อะไรดีวะ คู่หูนะครับคู่หูก็มี คู่หูก็มี นาคน้อยนะครับ แล้วก็ชีบะ ชีบะมี skin ทุก skin นะครับ นาคน้อยนะ นาคน้อยมีทุก skin เหมือนกันนะครับเหมียวน้อยก็มีทุก skin เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็มีสอง skin นะครับ แล้วไปดูที่ skin ไปไปดูที่ท่าทางนะครับนี่หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบท่าทางนะครับกระเป๋าสะพายก็มีหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดนะครับ กล่องศพหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดนะครับยานพาหนะมีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกนะครับหกนะครับเอบอร์ดโอ้โหไม่นับดีกว่าเอบอร์ดนะ ลงชูชีพก็ไม่นับดีกว่าวะ ปืนหลังก็มีประมาณนี้นะครับเร็วๆด่วนเลยนะครับลูกค้าเร่งแล้วนะครับ ก็ไปดูที่ skin ปืนกันนะครับก็มี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสอง สามสิบสองนะครับไอวอก็มีนะไอวอนี่แล้วไอวอนี่นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ไปดูบัตรสร้างห้องให้ก่อนดีกว่าปะ บัตรสร้างห้องเหลือหนึ่งใบนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย